อาสวัสดีครับผมบ่าวเสียงสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ โอ้บ่าวเสียงเบาดังๆในเด้อบ้านนี้รถกำลังอัดเฟียง
ครับ
เบาเบาแห้งๆจากหน่อยในเด้อ
ครับ
อ่ะวันนี้มาพ่อบ่าวเสียงนะครับกำลังนั่งหัวอยู่ผู้เดียวนั่งคุยอยู่ผู้เดียวครับ
บ้าคนดอก
เฮ้
ก็ฟังแต่ว่าเมืองผีเนี่ยเนาะคนบอกก็ผีเถอะดิ
กะจังหวะนั่นล่ะผมก็คิดว่าจังสั่นล่ะนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวว่านั่งซ่อมเบิงอยู่เพิ่นมาบอกแล้วบ่เลขงวดนี้
มันบอกแล้ว
มาบอกแล้ว
เขา
บ่าวเซียงเลขเมืองผีนะครับงวดที่ผ่านมานี่หกสองลุดแต้มเดียว
ค่ะ
ลุดแต้มเดียวนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่คนมีโศกกับบ่ได้ลงดอกแต่ว่าเสี้ยนหน่อยได้ลงอยู่แมันบ่ครับ
ห่วย
เสี้ยนหน่อยลงไปอยู่
ได้ล่องอยู่
เสี้ยนหน่อยลงอยู่เนาะ
กะกะแต้มหนึ่งคือเก่า
ครับหลุดไปแต้มหนึ่งเดียวจังไดงวดนี้บ่าวเสียงว่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิเอาแขนแขนว่าสั่นงวดนี้แต่ว่าสิแต่ว่าสิออกหรือบ่ออกกับบ่ฮู้คือกันครับแต่ว่าสิเอาแขนแขนว่าสั่น <laughs> ใช่ล่ะสมมุติเอามาให้บ่าวเสียงเขียนให้นะ
เอา
เพิ่นสิมีอันนั้นเขียนของเพิ่นตัวเอาบาดนี้
อืมมันเฮ็ดกับมือเลยดิเอานี่
นะครับบ่าวเสียงเลขเมืองผีนะครับแต่ว่าจังไดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เดือนพฤศจิกายนแล้วว่า
เดือนพฤศจิกายนครับ
เขียนให้แล้วเนี่ยพฤศจิกาสิบหกพฤศจิกา
ของขลังเพิ่นเนาะครับเนาะเต็มข้อเลยคันบ่มีของขลังเต็มข้อนี่ไปเมืองผีแล้วกลับมาบ่ได้นะครับ
แม่น
งวดนั่นเนาะสี่หกเนาะงวดที่มันออกล่างไหม
แม่น
สี่หกเข่าตรงๆบ่ต้องกลับนะครับงวดออกล่างสี่หก
มันเขาทั้งบนทั้งล่างคุณบอกสี่หกกับหยัง
อ่าเข้าล่างครับเข้าล่างครับคำนวณแล้วครับว่ามันว่าสิเอิ้นว่าคำนวณกับบ่แม่นคำนวณดอกเพิ่นเพิ่นมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นแล้วก็มีวิธีการสื่อสารของเพิ่นครับ แตกแท้ๆนะครับเอาวันศุกร์ขึ้นก่อนเด้อครับผม ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัส นั่นล่างว่าสั่นโอ้ มันล่างตัวบัดใดนะ
ก็ย้อนว่ามัน
สัมพอเลขเข่าตาราง
อ้าแม่น ก็ย้อนเฮาก็บ่ได้สังเกตเนาะ
ครับ
เอาว่างลงแน่ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำแหน่เถอะทางพุ่น
เอาคือบ้านไกลแต่ฮะนี่
เอาว่างพุ่นแหม
เอาเอาเอานะเอาว่างหันละเออ เดี๋ยวงับกล้องหา งับกล้องหาจักหน่อยก่อนครับ เสียงดังจักหน่อยนะครับเนาะพอดีรถเพิ่นมาอัดฟางครับผม ดังคึกคักคึกคักคึกคักอยู่ ใส่ละครับบ่าวเสียงแล้วแล้วบ่นี่
ครับ
ใส่ละให้ตัวใดบาทนี่ตกลงให้คู่ใด
ให้แปดห้าสอง
ให้แปดห้าสองสามตัว
ครับ
หวยสิออกวันหยังบัดนี้ วันสิมานี่
มันออกวันเสาร์
ออกวันเสาร์
ครับ
อ๋อ เพิ่นก็ได้ขีดเส้นใต้ให้
เนี่ยก็สิออกวันเสาร์เลขงวดสิมามันออกวันพฤหัสดิ
แม่นอยู่บ่
แมน
เอ้า <laughs> หวยออกวันพฤหัส
เป็นห้าเจ็ด
ครับ
สามศูนย์เจ็ด
พฤหัสสามศูนย์เจ็ด
ครับ
โอ้ อันสามศูนย์เจ็ดสามตัวนี่อันตัวนี้เป็นบนแม่นบ่ครับ
ครับ
เลขสามตัวนี่เป็นบนเนาะแล้วล่างนี่ให้สองหางสองตัวหันบ่ครับ
ครับ
เจ็ดเก้ากับหกเก้านั่นบ่
ครับ
อืม
เจ็ดเก้ากับหกเก้า
ไม่ว่าธรรมดาดิเลขสองตัวนี่
แม่นบ่ธรรมดาเด้
ระวังเด้อครับแต่ว่า มีอยู่ใน มีอยู่ในเครือข่ายอยู่ดิเจ็ดเก้ากับหกเก้านะ
นั่นแหละ
แต่ว่าเครือข่ายขึ้นมาทั้งบนเนาะเบาเสี่ยงไห้ไหวลางว่าสั่น เครือข่ายบอกว่าสองมาบนนะแอดว่าสั่น
อืม
เห็นขีดเส้นใต้ที่แรกแปดหาสองแมนแล้วเด้อผมคิดนี่นี่ <laughs> ครับ บ่าวเสี่ยงจับเจ็ดเก้านี่บ่ครับเจ็ดเก้านี่บ่
ครับ
แล้วก็หกเก้านี่บ่
ครับ
โอ้อันหกเจ็ดนี่บ่ได้จับเนาะ
ครับ
จับให้สองหางด้วยครับลางส่วนบนนี่แปดห้าสองนี่เอาบ่ครับ
แปดสองออกวันพฤหัสก็เลขแปดห้าสองบ่มี
ถ้าวันพฤหัสแปดห้าสองบ่มี
ครับ
อืม
ให้เป็นสามศูนย์เจ็ด
ครับ
อืม
อืม มันก็มีอันสูตรของเพิ่นอยู่หรอกเนาะ ของส่ง
สูตรจากเมืองผีพุ่นดิ
มันแล้วโอ้ย
ว่าเป็นธรรมดา
เขาบ่รู้จักนำเพิ่นดอกเพิ่นเฮ็ดไปของเพิ่นโลดดอก
เอา บัดนี้ ให้ถามเบาเสี่ยงเพิ่มเติมจักหน่อยนะบัดนี้ งวดนี้ไปเมืองผีมาจากรอบแล้ว
ไปมา รอบนึงแล้ว
ไปมารอบนึง
ครับ
ไปพ่อไผมาเนี่ยไปเมืองผีนี่
พ่อผีหลอก
พ่อผีหลอก
ครับ
ไปเมืองผีไปพ่อผีหลอก
ครับ
ได้คุยกับเพิ่นบ่
บ่ได้คุย
มีแต่เห็นกันซื่อๆโอ้เห็นกันเรายกมือขึ้นบ๊ายบายซื่อๆบ่
ครับ
ไปทางไปทางมันจังซี่บ่
ครับ
อืม เพิ่นบ่บอกแบบจ๊ะๆเป็นโตว่าให้เลยบ่บ่บ่มีจักเทื่อบ่
บ่มี
เพิ่นบอก เคยได้มามีแต่เป็นสูตรเฮ็ดจังซี่บ่เพิ่นให้มา อืม เอา ได้ก็ ลองเบิ่งทันตัวสั่นมาสิเขียนเพิ่มให้จักหน่อยสั่น บนเนาะสามศูนย์เจ็ด ล่างโอ้ยประกาศคือบ่ออกแต่บัดนี้
พูนเอาอัน
เอาน้ำเบาเสียงก็ได้ไหมเอาเสียงหน่อย
ของเสี้ยนหน่อย
ล่างโอ้ยประกาศคือบ่ออกแต่บัดนี้
พูนเอาอัน
เอาน้ำเบาเสียงก็ได้ไหมเอาเสียงหน่อย
ของเสี้ยนหน่อย
ล่างหกเก้ากับเจ็ดเก้า ตะกี้บ่าวเสี่ยงว่าเคยไปพ่อยมพบาล นะครับตั้งแต่ ที่มาหาเพิ่นแรกๆเนาะเพิ่นว่าเพิ่นไปเมืองผีมาไปพ่อยมพบาล แต่ว่าช่วง ช่วงหลังมานี่ไปนี่บ่ได้เจอยมพบาลเลยบ่
ครับ
เจอแต่ผีหลอก
ครับ
เอา นี่นะครับเนาะเราเสี่ยงถือดีๆ นี่เป็นเลขบะบ่าวเซียงเลขเมืองผีนะครับ เลขบนนั้นสามศูนย์เจ็ด ส่วนเลขล่างหกเก้ากับเจ็ดเก้านะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพิ่นให้หกสอง หกสองกับกับอย่างไรให้เส้นหน่อยจำได้บ่
สี่แปด
หกสองกับสี่แปดบ่ครับ
ค่ะ
มันออกหกสามหลุดไปแต้มเดียวนะครับ
ออกหกสาม ค่ะ เลขสองตัวเท่านี้แหละ
เลขเลขสองหาง
ค่ะสอง
ไหมานะ ไหล่างก็ออกล่างนะครับแล้วเลขเพิ่นเวลาเขาส่วนมากสิเขาตรงๆไหม
เขาตรง
ครับ เข้าตรงๆแต่ว่าจังใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับอาจจะต้องอ่าลองถ้าชอบก็กลับไว้น้ำแน่นะครับเพราะว่าอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับอืมตอนแรกบ่าวเสี่ยงไปขีดเส้นใต้แปดห้าสอง
มันลงมือ
แต่ว่าผมมักอยู่ที่เลขตัวนี้
งามนี่แหละเนาะ
ครับงามอยู่แปดห้าสองนี่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบด้วยครับลองจับไว้นำด้วยครับเพราะว่าเป็นตัวแรกที่เพิ่นขีดให้เพิ่นขีดแปดห้าสองครับขีดเส้นใต้ให้แล้วก็ใส่ดอกจันไว้ให้นำ mark ไว้นำเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ให้พร้อมนี่นะครับแต่ว่าพอดีทักเพิ่นว่าเลขมันออกวันพฤหัสที่เพิ่นก็เลยไปขีดสามศูนย์เจ็ดรอบหนึ่งอ่ะโอเคครับผมจักลูกลูกแก้วอยู่ในปากนะ
สาม
อมเทละสามลูกตลอดบ่
สี่ห้าลูก
สี่หาลูกก็มีแล้วแต่คิดจะอยากอมบ่
ครับ ครับ
เฮาต้องอมไว้ตลอดบ่ลูกแก้วนี่คือจังไดคือ
ผมไม่ตลอด
อืมมีลูกแก้วนี่เป็นลูกแก้วอีหยังลูกแก้วปลุกเสกมาแล้วบอกคือจังไดเฮาอมไว้เพื่ออีหยังลูกแก้วนี่
แก้วมันเอามาแต่ผลบันดุง
ปู่พญานาคเพิ่นของบ้านดุง
คำชะโนดบ่
ครับแย่กับไอ้ไปคำโหดเพิ่นแจกมา
โอ้ได้ลูกแก้วมาจากคำชะโนด
ที่มาของลูกแก้ว
ครับบานี้ก็เลยอมติดปากไว้ตลอดเลย
ครับ
สาเหตุอีหยังที่เบาเสียงคือได้คือต้องอมไว้ในปากลูกแก้วนี่อ่ามีมีที่มาที่ไปบ่
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ให้เสียนั่นคือเสียศีลเสียสมาธิ
อ๋อเสียศีลเสียสมาธิ
ครับ
ฝึก
ครับ
สมาธิ
ครับ
ก็เลยอมลูกแก้ว
ครับ
โอ้ถ้าสมาธิดีมันก็สิบ่ไหลลงคอจังซี่บ่ถ้าสมาธิบ่ดีมันก็สิไหลลงคอจังซี่บ่เฮาต้องมีสมาธิจังซี่บ่คือจังใด
ครับ อยู่ในความมีศีลมีธรรม
โอ้ ให้ว่าเป็นสิ่งเตือนใจถ้ามีลูกแก้วอยู่ในปากเนี่ยต้องเป็นคนดีอยู่ในความดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแม่นบ่ครับประมาณนี้บ่
ครับ
โอ้วิธีการฝึกของเพิ่นเนาะแต่ละคนก็บ่คือกัน แต่ว่าโอ้ยเห็นแล้วก็เป็นห่วงอยู่ หางเทือนอนอยู่ย่านมันไหลลงคอย่านมันติดข้อติดหลอดลมจังซี่แหม มันมันมันเคยไหลเข้าคอกลืนลงไปในท้องจักเทื่อบ่
ว่า
บ่มีจักเทื่อแม่นบ่
ครับ
อืมโอ้เก่งอีหลี นะครับ เอาจังไหนกับงวดนี้นะครับบ่าวเซียงนะครับสามศูนย์เจ็ดแปดห้าสองนะครับ ล่างมีหกเก้ากับเจ็ดเก้าฝากไปเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับฝากไปพิจารณาชอบประจัดคัดกับพานเนาะครับเนาะ อ่ะกระชายจังไหนกับ ขอบคุณบ่าวเซียงหลายๆครับผมขอบคุณครับ